ไปเลยมา เปิดอันนี้ไว้ โอเค เอาวันนี้เราจะมาทำอะไรนะ ไม่ เราจะมาทำอะไรกันดี วันนี้เราได้เจอDiscord ที่เป็น roleplay ไหมครับนะแล้วเขาเห็นเขาว่าผอมันไม่ค่อยเปิดไมค์กันใช่ไหม อามินลองอธิบายให้ฟังดิผอเป็นคนยังไง
เปิดพี่แต่ไม่พูดเลย
ไม่พูดเลยแล้วมันมาถ่ายทอดสดอะไรเงี้ยคือแล้วกูขอยศไปอ่ะยังไม่ได้ยศเลยนะผอมึงทำงานจริงไหมเนี่ย
ใจเย็นพี่
อ๋อแม่งหลับในเหี้ยที่ต้องโดนตบหัวอีกทีนะไอ้สัตว์ แม่งตอนสมัครไม่มีนะมึงยังไม่ถ้ามีแต่สมัครพอกูสมัครไปแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> เนี่ย เฮ้ยห้องส่งคลิปส่งมันส่งอะไรวะเราขอดูหน่อย
ส่งหีเปล่า
นั่นบอกเอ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 ไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงตัดคลิปมึงใช้แม่แบบไอ้ควาย โอ้โหโคตรเหี้ยเลย
เออเอ้ยตัดแค่นี้จะตัดเถอะ
ไม่พี่มันตัดคลิปมันใส่แม่แบบไว้กูเห็นคำว่า CapCut ข้างบนน่ะ
เฮ้ยรายการอะไรก็ไม่มีสนุกชะมัดเลย
เออ
เออเก็บขัดข้างบนไอ้เยอะใส่ไม่แบบ
ไอ้เหี้ยหัวขาวนี่เหมือนกูเลยอะ
เออคลิปนี้ คลิปอันนี้มัน
ถ้ามีเขานี่เหมือนกูเลยไอ้คนที่ส่งคลิปที่มี CapCut ข้างบนน่ะ
ใครก็ได้เอาแค่คะแนนชั้นเดียวก็พอ้นะ
เฮ้ยไอ้นี่สร้างสรรค์ดีอันนี สร้างสรรค์ดี อย่างน้อยมันก็ภาคอะอย่างน้อยมันก็ลงทุนภาคอะ
ใครวะ
เออเรามาดูที่รายงานตัวกันนะครับน้องๆอันนี้มึงใครไอเป้เหรอ
น้อง น้องน้อง
ไอ้ 21ไอ้สัตว์ กูอุตส่าห์ลดอายุตัวเอง ทำแล้วครับเนี่ย อะไรอะ
เอ้ยเฮ้ยเขาอยู่ห้องห้ากันเยอะเลยเอาไงดีทุกคน
ใครที่เข้ามา อย่าลืมรายงานตัวนะครับ
ไอพี่อันพี่
รายงานไปแล้วมึงให้ยศกูดิ
เอาไงดี พี่ตมอนเอาไงดีเฮียกูคันเขี้ยวตอนเนี้ยคือห้องห้าคนเยอะมาก <laughs> อันนี้คนเยอะมากห้องห้าไอ้เฮียตัว
เดี๋ยวพี่ขอพิมพ์รายงานแล้วขอยศด้วย
บอกบอกใน บอกในรายงานตัวดิ
ชื่อเล่นหัตตาลิเรียกลมเฉยๆก็ได้ เขียนชื่อตัวเองมากเลย
รายงานแล้วขอยศด้วยครับ
ไอ้รายงานไม่ได้แต่ตาร์ทและก่อนได้เลยนะพี่
ถ้าเขาเรียกลม ถ้าเขาเรียกลมแล้วกูไม่หันเขาจะว่าอะไรกูวะ
มึงเข้าไปแล้วเหรอ เข้าไปแชท5ลองเข้าไปดูไหม
ไปเหี้ยกู
อ่ะ
เข้าไปทำอะไร
ไปก่อน
1 2 3
ไปเหี้ยกูแวะไปเลยกูแวะไปเลย
เออ เข้า เปิดดิไม่ใช่
เดี๋ยวกูมา มินอยู่นี่แหละเดี๋ยวกูมาแต่เดี๋ยวกูมา
ตัด
พอกูจะตบเกียนผอไอ้ตัดแม่งไปไหนเหี้ยพอสมัครแม่งไม่มียศผอเฉยกูอยากสมัครเลยไอ้เหี้ย
ใจเย็นครับผอ
ทำเ
ต้องรอผอก่อน
กูอยาก
ขาเลย แล้วมารอนะ
ไป
ใจเย็นครับต้องรอผอก่อน
ใจเย็นครับต้องรอผอก่อนผอแม่งไม่ทำเฮียอะไรแล้วไอ้สัตว์
ถ้าอยากให้คลิปมันดูมีคุณภาพต้องเป็นแบบผอใส่ชุดเมดเท่านั้น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่
คลิปคุณภาพต่ำครับ
คุณภาพจริง
สวัสดีครับ
หรือไม่ก็เอาเสียงเชฟตอนเพิ่งตื่นมาใช้
สวัสดีครับมาใหม่ครับ
จานจะไม่แจกจานจะไม่แจกไอ้นี่ skin จาน
สวัสดีครับมาใหม่ครับ
ไหนไหนไหนใครมาใหม่
ใครมาใหม่อ่ะ
สวัสดีครับ
ผู้ใส่มาใหม่เนาะ
กูใส่มาใหม่เด้อ
ผอครับขอยศหน่อยครับเขาบอกว่าให้เอาขอยศกับผออะ
ยศอะไร
รอไปก่อนหนึ่งชั่วโมงจนกว่าผอจะออกจากเซิร์ฟถึงผอจะให้ยศได้
ผอไม่ทำงานเลยผออะ
ใคร
เรื่องปกติ
เนี่ย
ผออยู่ในเซิร์ฟช่วยกำลังทำ map อยู่ครับผอเขาช่วยสร้าง map อยู่เด้อสู
อ๋อทำไมอ้าวเขาสร้างเสร็จไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ
เรากำลัง
เอาระเบิดแบบเล่นครับ
ฮะ
ผอต้องระเบิดแบบเล่น
ไม่เขากำลังทำ map เพิ่มเติมครับ
อ๋ออ๋อ
map มันโดนขึ้นไปแล้วอ่ะ
เขาต้องเปลี่ยนเซิร์ฟเพราะว่าทำเมียงอน
คือบึ้มไปแล้ว
คือแล้วผอง้อแม่หรือยัง พ่อง้อแม่หรือยัง
อะไรครับผอ
ไม่งั้นทุกคนเขาจะไม่ได้เล่นกับเชฟอีกเลยนะ
ไม่ได้ครับ
เชฟเขางอนนานด้วย
ผอเข้าห้องผอห้องผมผอห้องผม
ผอเปิดไมค์ได้ไหมครับผอ
ผอไม่สามารถเปิดไมค์ได้
เปิดไม่ได้ครับ
อ๋อลึกลับจังเลย
ผอยืมถังขยะทำไมไม่ดี แล้วผอแม่งก็มาออกเซิร์ฟนอกในห้องกูผอ
ไม่เป็นไรหรอก
ไอ้เหี้ยไม่มีแต่เด็ก
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกไซมอน
ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ผออะไรห้องผมผอ
ไซมอนอยากเป็นอะไรรักไม่ใช่หรอไซมอน
ฮะ
ใครก็ได้ช่วยทำห้องที่ ห้องใครก็ได้มาช่วยพี่เคลียร์โต๊ะตรงบรรลักษ์ให้หน่อย
เลื่อนมาไล่ผอนะจริงๆเลย
ผอไหวไหมครับมัน แชร์หน้าจอนี่ผมดูไม่ได้เลยอ่ะมัน
จานชัยขึ้นไป VC2 หน่อยมานี่มา VC2 หน่อยมา VC2 หน่อย
ฮะ VC2
ไป VC2 พ่อไป VC2 แล้วผอ
ไปไม่ได้นะ
ผอบักผอบักผอ
ผออย่าระเบิดโรงเรียนบ่อยนะครับผม
ผอ
ผอ
เหี้ยมาแล้วเหี้ย
ผอเปิดไมค์ได้ไหมครับผมอยากได้เยอะ
มันน่ากันอยู่ครับพี่
เป็นไงพี่นวัน
ผอกำลังซ่อมโรงเรียนอยู่พอเพิ่งระเบิด นั่นแหละ
มันเหงาเหี้ยอะไรวะ
พอเด็กน้อยอยู่เลย
กูว่าแล้วซ่อมโรงเรียนช่วย
ซ่อมโรงเรียน
ไม่คือมึงโง่ชิบหายมึงก๊อป map ไว้ก่อนที่มึงจะระเบิดอ่ะแล้วมึงค่อยไปสร้างโอ้ ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
แล้วมึงจะระเบิดทำไมอันนี้ไง อะไรเนี่ย
ไม่คือมึงไม่ต้องซ่อมมึงก๊อป map ไว้มึงจะระเบิดหรือทำหาเหวอะไรก็ได้แค่มึงก๊อป map ไว้แล้วอ่ะ
เล่น Minecraft Minecraft เล่น Minecraft ใน Minecraft อะไรคือเล่น Minecraft ใน Minecraft
แต่ฟักเล่นไหมครับได้ไหมครับ
What จบปะเล่นอะไรนะ
เล่น Minecraft ใน Minecraft ผอไอ้เหี้ยผอ มึงหลอนไอ้เหี้ยอะไร
ไอ้เชี่ยหลอนเนี่ยไอ้เชี่ยนี่หลอนไอ้สัส
เออ
มันน่าจะเปิดสองจอยังไงมันเปิดสองจอแล้วก็เอาจอ Minecraft อีกตัวอีก ID หนึ่งอะเล่นเป็นจอเล็ก
อืม
เออประมาณนั้นอะ ดูดิโอเค
กูโดนเมืองนั้นเนี่ยกูเลยออกมา
ไอ้เหี้ยแบบแต่ละคนมันก็
เหี้ยเล่นไหมครับได้ไหมครับไอ้แจ๊
มัน แทนที่แบบมันจะช่วยกูปั่นไอ้ปั่นผอไอ้เหี้ยแบบมันเออมันมีปกป้องอีก
ปั่นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์โคตรปัญญาอ่อนเลยเด็กไอเด็กน้อยคนที่ชื่ออะไรมันชื่อไซมอนปะคนที่มันเรียกอ่ะ
ผอ ผอแม่งแบบมันบอกว่าผอต้องเออถ้าอยากได้ต้องรอผอสักชั่วโมงหนึ่งนะครับเขากำลังซ่อมโรงเรียนอยู่
ใช่
<laughs> แล้วมึงจะระเบิดทำเหี้ยอะไรวะกูถามหน่อย
ไม่คือพี่นอนไม่ใช่ระเบิดน้ำเหี้ยอะไรคือมึงก๊อป map ไว้แล้วระเบิดแล้วค่อยเปิดอันเดิมไอ้อันใหม่ก็ได้มัน
เออ แล้วไม่แบบ คือเปิดไม่ให้แบบระเบิดทำลายได้แต่มันยังสร้าง damage ได้ แบบนั้นน่ะจะโอเคกว่า
ไม่พี่ถ้าปิดระเบิดอะแต่ TNT ยังระเบิดได้พี่ ปิดระเบิดก็คือเป็นการปิดแค่ว่าไม่ให้พวก creeper มันระเบิดได้เฉยพี่แต่ TNT ยังระเบิดได้
แบบมันมีเปิดอะไรนะ TNT Explosion อะ
เอออันนั้นใช่อันนั้นใช่
อ่าพี่ พี่มันเหมือนมีโปรเนี่ย ก็น่าจะซ่อม หรือเปล่า
โปร
โปรอะไรวะโปรโลโป
เห็นกันบ่นเห็นบ่นกันอยู่อะพี่ใน
ก็คือโปรอาพวกใช้ toolbox เนี่ยเหรอ
ใช่พี่
อ้าวใช้ toolbox ได้เหรอเดี๋ยวโหลดแป๊บ
<laughs> ไอ้สัส
<laughs> ไอ้เหี้ยมึงจะไล่จบโลทีละคนไม่ได้นะพี่
เดี๋ยว แป๊บ เดี๋ยวกูโหลดแป๊บไอ้เหี้ย toolbox
ไอ้เหี้ยนี่พี่มึงจะไล่จบโลทีละคนเลย
อะไร
เออก็จะไล่
จะไล่จบโล
เริ่มจากผอก่อนเลยเฮียไม่เปิดไมค์สัตว์
กูไล่ตบทุกคนอ่ะ
พี่มึงอย่าพี่เดี๋ยวพอข้างไอ้เหี้ยเดี๋ยวที่พายทั้งโรงเรียน
ช่าง
ทำไมวะกูควรกลัวด้วยเหรอ
ไม่เขาเรียกว่าปลาตายตัวเดียวหน้าท้องบ่อไงถ้ากำจัดหัวหน้าได้
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวพอข้าง
ไม่
ที่เหลือก็ตายหมด
กูถามหน่อยกูควรกลัวด้วยเหรอ ข้อกูก็ไม่ใช่อ่ะ
พี่ไม่ต้องกลัวหรอก พี่พี่สงสารในคนในดิสบ้างดิพี่
เออช่างแม่งเหอะกูไม่สนนะไม่ใช่ลูกกู
มึงก็รู้นี่ว่าจุดประสงค์พวกกูคืออะไรอ่ะ
เออมึงก็รู้อยู่
เขาปั่นเนี่ยปั่น
ไอ้เหี้ยกูเดี๋ยวกูไล่ตบผอเองไอ้เหี้ย
โอเค ไอ้เหี้ย โอเคก็เดี๋ยว
เออพี่ น่านี่น่าจะต้องบอกกันนะว่าสอนวิชาอะไร
ถ้าเราเข้าได้อ่ะ คือเดี๋ยวถ้าเราเดี๋ยวเอา
ฮะ
น่าจะต้องบอกกันนะว่าสอนวิชาอะไรหรือเปล่า
คือเอาเป็นว่าถ้าเราเข้าได้เมื่อไหร่เดี๋ยวพี่ก็จะมาอัดคลิปแล้วก็เข้าไปเล่นอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวกู toolbox เข้าไปเดี๋ยวกูไป
แน่ๆประมาณนั้น
เราไม่รับอาจารย์แล้วครับ
หาเสียง Warden เล่น
ไอ้เหี้ยเราไม่รับอาจารย์แล้วครับนี่
อ๋อไม่รับอาจารย์
ไม่แล้วอาจารย์เรื่องมึงนี่กูเป็นนักเรียนไล่ตบผอ.กลัวเหี้ยอะไรผอ.ก็แค่ชื่อเหรอวะมันก็คนเหมือนกันแหละ
ไหนอะ รายงานตัว
ไอ้ พี่บอกออกเกมหมด
ช่างแม่งจะ game mode กูเผาโรงเรียนแม่งไอ้เหี้ย
คือเรื่องใจ
เอ้ยเขาบอกว่าเราไม่รับอาจารย์ใช่ไหมพี่จะบอกว่าเป็นได้หมดครับ
เอ้ยน่าสนใจว่ะเหี้ย
มันกลัวอะไรวะก็แค่ game mode ไอ้เหี้ยทำผอไม่ได้กูทำโรงเรียนได้อะทำไมอะ เอาผอมัน game mode ใช่ไหมล่ะเออเราทำผอไม่ได้ใช่ไหมแต่เราทำโรงเรียนได้
เป็นได้หมดนะครับพอดีมีวุฒิมากพอเย้
อะไรวะอะไรวะอะไรพี่นมน
เป็นได้หมดนะครับพอดีมีวุฒิมากพอแต่กูเขียนไปแค่สั้นๆเนี่ย
เป็นได้หมดครับ
เป็นได้หมดครับ
เออ มันเขียนหายะใช่ไหมหายะใช่ไหม
อยากเข้าไปคุยด้วยแต่ทำงานครูพละอยู่เฮียอะไรวะ
เป็นนักเรียนได้ไหม
เป็นได้เลย
ไม่เฮียอะไรวะคือกูจำคำพูดไอ้เฮียนั้นประมาณว่าเซิร์ฟยังไม่เปิดไอ้ผอซ่อมเรียนอยู่แต่ไอ้เฮียนี่คืออะไรทำงานครูพละอยู่
เป็นได้หมดครับ เป็นนักเรียนได้ไหมเป็นได้หมดครับ <laughs> ยังปั่นไอ้เหี้ย
เอาไอ้ยี่นี่แม่งแก้รออยู่พี่
มีแก้รอด้วยเหรอ
โอ้ไอ้เหี้ยโอ้โหมึง โรงเรียนเปิดเทอมแล้วลูกมึงควรแก้ตั้งแต่ปิดเทอมฤดูร้อนก็คือปิดเทอมเลื่อนชั้น แค่รอมึงยังแก้ไม่ได้
เอาไอ้ยี่นี่แม่งแก้รออยู่
แค่รอมึงยังแก้ไม่ได้อนาคตมึงจะทำอะไรแดก
เป็นได้หมดครับโอเคเออโอเคโอเคมีแอดมินคอยจัดการก็ดีนะกูก็จะได้ยศเร็วๆประมาณนั้นแหละ
ทำใจ
ไอ้เหี้ยผอลีลาไอ้สัตว์อย่าให้กูเข้าไปนะไอ้เหี้ยกูเผาโรงเรียนแม่งแล้วกูจะโบย
เนี่ยไอคนชื่อ
ไง
หายะเนี่ยมันจะให้ยศแล้วเนี่ย
เหรออ่ะกูพิมพ์ด้วย
ไม่ยศด้วยเหรอ
ยัง คนอื่นได้อะแต่กูไม่ได้
อืม
นะ เป็นของเธอ สัตว์
อย่าให้กูปั่นใช่ไหมไอ้เหี้ย
กูปวดหัวเลยสัตว์มึงควรจะปั่นไอ้แอดมิน แอดชื่อกูทำไมอะไร มึงแอดชื่อ
ไอ้เหี้ยแล้วมึงเจอกูปั่นไอ้เหี้ยทำอะไรผอไม่ได้ไม่เป็นไร
พี่
กูทำโรงเรียนได้
พี่โหลด Toolbox มาพี่แล้วพี่เอา stick damage 3,000นะพี่
ไม่กูเล่น
กลัวเหี้ยอะไร stick knockback อะกลัวอะไรอะ
กูเล่นบนคอมมา กูควรทำไงอะ
จะต้อง ตีเดียวไปอวกาศนะ
เอา ไม่ต้อง stick damage หรอกไอ้เหี้ย stick knockback นี่แหละไอ้เหี้ยสนุกดี
เรือไปอากาศเลยนะ
พี่ขอไอ้สลามไอ้
stick
พี่ขอไอ้ลูกบอลแมกมาสลามอะ ตี knockback อะ แล้วก็ติดไฟด้วยอะ
ทำไมวะเอาสัก30,000ไหมพี่ knockback สัก30,000
เฮีย knockback 10 พอ
โอ้ยเหี้ย
มันตันที่ 32,000อ่ะ
ตี
คือ
ของ toolbox อ่ะ
knockback พี่ขอ10ส่วนไฟอะส่วนติดไฟอะขอ32,000เลย
นะ knockback 30,000มึงตีจะไปสุดอยู่ที่ไหนอะกูอยากรู้เลยพี่
กูก็ไม่รู้
มันจะไปตีแล้วสุดอยู่ที่ไหนอะ
คือพี่ขอ แค่ knockback อะขอประมาณสัก20พอ ส่วนติดไฟอะ ขอประมาณ 30,000
โอเคพี่เอา
มิน knockback แค่สามก็กระเด็นแล้วนะไอ้เหี้ยนี่ knockback 20
knockback สัก ผมให้ knockback พี่ แค่ 10 พอพี่แต่กูจะให้ flame 30,000พี่
อะไรนะ
fire effect กูจะให้30,000 พี่
เป็น 30,000
เออเออไฟเอฟเฟกต์นั่นแหละ
โอ้โห
ขอ 30,000เลย
เออนั่นแหละกูให้30,000คือถ้าตีแล้วไฟไม่ดับนะเว้ยลงน้ำก็ไม่ดับนะเว้ยใช้ fire effect 30,000ผมเคยลองแล้ว <laughs> ลงน้ำไม่ดับ
เออ
น้ำไม่ดับ
มันตายของตกปะวะ
อี
กินแอปเปิลทองก็จริงนะเว้ยมินแอปเปิลทอง
ตก
enchant อะแต่แม่งไฟก็ยังติดจอเว้ย
ถ้าตายของตกนี่คือ ถ้าตายของตกอะคือ คนอื่นมันจะเก็บของเราไปเล่น และโรงเรียนก็จะกลายเป็นมนุษย์ไอโรงเรียนมนุษย์ยูร้าย
ไม่เป็นไรพี่เราคือต้นเรื่องเราไม่สามารถแก้ไขได้แต่เราทำสร้างมันเพิ่มใหม่ได้พี่
เออพี่
อ๋อ จ้างมันเพิ่มเรื่อยๆไอ้เหี้ยหรือไม่เอาเราเอาแค่ใส่เสื้อเกราะที่แบบว่าสะท้อนร้อยอะ
จริง
สะท้อนตั้ง30,000อะ
กูจำได้เลยไอ้กอดสะท้อน30,000ไอ้มินเคยตีกูแล้วตายเองกูจำได้
ไอ้เหี้ย
เออพี่ว่าเอาเกราะสะท้อน30,000ใส่ไปเลยดีกว่าใส่แล้วเดินพราวเลยก็เดินแบบ โชว์พราวอะ ในโรงเรียนอะ
พี่เชื่อผมนะพี่ใส่แค่รองเท้าพอพี่เชื่อผม
ไม่ใส่รองเท้ามันตีไม่โดนไงต้องใส่เสื้อเว้ย
เออ มันสะท้อนเหมือนกันนะรองเท้าแต่ว่า
อ๋อ
คือมันกัน feather falling ด้วยไงกันตกจากที่สูงอะ กันแรงระเบิดกันแม่งทุกอย่างอะ
โอเคนะพี่เป้มาส่ง skin นะพี่ผมทำไว้นี่ไง เออกูมี skin พี่เป้อยู่นี่ดีกว่า
โอเคสรุปเดี๋ยวถ้าเราได้ยศแล้วก็เราได้เข้าไปในโรงเรียนอีกทีหนึ่งอะเราก็จะมา
ดูทำเป็นนักเรียนให้เลย
อัดคลิป ใช่เราก็จะมาลงคลิปให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งนะครับก็วันนี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันถ้าเราได้เข้าโรงเรียนไปเลยจริงๆ
ถ้าเราได้ยศนะครับ <laughs> ถ้าเรา
ถ้าเราได้ยศนะครับ เอาโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ฝากมินบอกลาคนดูหน่อย ในฐานะคนแกนนำ
โอเคครับ ก็ขอ ฝาก
ฝากอะไร
พี่เป้ลง
เฮ้ย เหี้ยเดี๋ยวแอดมินไม่ตอบกูเลยอ่ะโอ้โหเหี้ยกูเล่นตัวไปบอกเป็นของเธอได้ไหมเป็นนักเรียนครับไม่ตอบกูเลยเหี้ยแอดมินเหี้ย เดี๋ยวมึงโดนกูปั่นประสาทไอ้เหี้ย
โอเคปิดไมค์แล้วครับผมก็โอเค
ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้ว
เดี๋ยวถ้า
ไอเด็ก
เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า
โอเค
น้อยไอไซมอนเนี่ยมันเคยกวนตีนมินไหม
ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแบบว่า
โอ้ย
เดี๋ยวถ้าก็อย่างที่บอกกันนะครับก็ได้เข้าโรงเรียนไปอ่ะ
ฮะ มึงเคยโดนมันปั่นไหม
เรียกบ่อยๆเรียกบ่อย
แล้วเราก็จะมาอัดคลิปส่งกันอีกทีหนึ่งอัดคลิปมาลงให้
ๆมันเด็กสภาไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
ดูอีกทีนึง ประมาณนี้
เด็กสภา
ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผมเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คราวหน้าละกัน
มันเด็กสภาเข้าใจ
บ๊ายบายครับ
อะไร